อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามานะคะ เพราะว่าพี่ปั๊มนั่นเอง
ใช่เมียเชียงใหม่ เย้
เป็นไง
แดดดีมาก
แสงสวยเวอร์แต่ไม่เห็นกู
ไปกัน
โอ้ย โอ้ย
ไปกันต่อ
อ้าว ยังมีคำว่าอีกนิดอีกเหรอ คิดว่าถึงแล้วนะคะเจ้าคุณแม่
ตัดมาที่ภาพมืดที่เหมือนที่
โอพี่ไม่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 โอ
แม่งหลอก
ไอ้ไอ้อย่างคนไอ้
Recap day one
มาวันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงความรู้สึกก่อนมา ว่าเรามีภาพจำยังไง
ส่วนผู้คนที่นี่ก็ น่ารักตอน
ยอมรับว่าถึงแม้มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมาค่อนข้างที่จะเยอะอะไรที่ลำบากดีเพราะงั้นก็ไม่น่าจะมีรอบที่สอง
เออมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆดี มันเหมือนก็เราก็พยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เรา
ไปกับเพื่อนครั้งแรก ที่แบบว่าที่บ้านให้ไปรู้สึกว่าสนุกที่ได้มาที่นี่แล้วก็คิดไม่ผิด เลือกมา
สวัสดีเช้าวันใหม่
เริ่มต้นเช้าที่สดใสค่ะทุกคน
ทุกคนตื่นยากมาก ผมเป็นคนตื่นคนแรกนะคะพี่ปั๊ม
เรา ไปหา อะไรสักอย่างหนึ่งทำ
ไหนเจ้าของร้านให้ข้อมูลว่าอะไร
ฮะเขาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ค่ะ แต่ว่าเพราะว่าที่นี่ต้นไม้ใหญ่สูงค่ะ มันก็เลยอาจจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ไม่เห็นพระอาทิตย์ตก แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศกำลังเย็นมากทุกคน หนาว
จริง เป็นชมธรรมชาติที่แท้ทรู
อันนี้คือเอาไปทำอะไรเหรอคะ
อันนี้เอาไปมัก มักแล้วเอาไปขายเนี่ย เอาไปใส่ เปล่าใส่ถั่วดิน เป็นก้อนเป็นก้อนใส่น้ำหวาน
เราก็จะมา process process แยกเป็นสาม process ใหญ่ๆ ก็คือ wash process honey process และ dry process wash process คือใช้น้ำล้างคือใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าหน่อยๆ ก็จะสามารถเอามาแพ็คถุงเก็บไว้ได้ อีก หก เดือนถึงจะเอามาคั่วอ่ามี wash process แล้ว wash process คือใช้น้ำคิดง่ายๆคือ wash process คือใช้น้ำล้างออกทำให้ชาวบ้านนิยมทำคือ wash process ซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวถ้าหลังจากนี้เราไปคั่วกาแฟ
ค่ะนั่นคือหนำเลียบนะคะอาจารย์เห็นไหม
อาจารย์อาจารย์ปั๊มอยากได้
อาจารย์ขึ้นมาเองค่ะ อาจารย์ขึ้นมา
นานๆก็ได้ทีนึงนะ เพราะปีนึงมันออกครั้งหนึ่งหนำเลียบ ปีนึงมันให้ผลผลิตครั้งหนึ่งใช่ มันเป็นของหายาก แล้วก็เวลาต้มไม่ใช่ว่าเอาไปต้มแบบต้มน้ำเดือดอะไรเงี้ย มันมีเทคนิคการต้มนะ ถ้าใครต้มไม่เป็นแข็งโป๊กเลยกินไม่ได้เลย อืมมันมีเทคนิคในการต้ม ต้มหนำเลียบไม่ใช่ไม่ง่าย รสชาติอ่ะ คน บอกไม่ถูกอ่ะ แต่ก็อร่อยดีหวาน
ถือว่าอร่อยคุ้มค่าที่ได้
ส่วนมากคนที่นี่คนแก่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ทำอะไรวะเขาเอามาเอาข้าวเหนียวอะแล้วก็เอาหนำเลียบเนี่ย แกะแล้วก็ปั้นปั้นข้าวเหนียวกัดกิน กับข้าวกันไม่ใช่ไม่ใช่เรียกหนำเลียบเขาเรียกหมักใบ
บักใบ
หมักหมักใบ
หมักใบหมักใบ
ดีๆเด้ It's so ชันอะ Be careful นะคะถ้ามา
นี่เป็นจากที่ wash process honey process ได้เราก็จะได้เป็นตัวนี้ อันนี้จะออกห่างครึ่งเห็นไหมมีครึ่ง เป็นลูกแปดอันนี้เป็นลูกตูนลูกตูนจะราคาแพงแพงกว่า คนที่จะศึกษาเรื่องกาแฟจริงๆก็ต้องไปศึกษาเรื่องของ green bean อีกทีนึงว่า green bean แบบไหนรสชาติจะเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นเราจะรักษา green bean ได้ยังไง เราต้องทำทำหน้าที่ก่อนที่จะก็คือว่ากำหนดกำหนดว่ากาแฟเราต้องการให้มันเป็นแบบไหน ในการกาแฟที่เราจะใช้เนี่ยใช้เป็นแบบไหน จริงๆมันแบ่งออกเป็นสามเลเวลก็คืออ่อนกลางและเข้ม อันนี้เป็น first crack ใส่ครั้งที่หนึ่ง จริงๆถ้าสมมติเข้าช่วงนี้ถ้าเราดูก็อ่อนออกได้เลย มันเข้าพิมพ์ละ
มาก็ให้
พอเคี้ยวต้นใบ พอเคี้ยวต้นใบอ่ะมันจะมีรสชาติของใบเยอะมาก
ขอติด
อืมนะพี่รู้สึกว่ามันโอเคนะ
พอมี
<laughs>
ไม่มีสีรุ้งเหรอจ๊ะแม่ ชอบสีข้างล่างไอ้นี่สีเขียวชัวร์เอาสีข้างล่างโอ้ย อันนี้ไปฉุกนะเขาได้เดียวหรือเปล่า Recap วันที่สอง
วันนี้ได้มีความรู้แบบได้ความรู้เยอะมากจากลุงหนุ่มเนาะเขาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องชาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่รู้ แล้วก็บรรยากาศดีมาก วันนี้ก็คือ fulfill มาก
เออแก้มก็คิดว่าชอบแล้วก็อินเพราะว่าเป็นคนชอบกาแฟอยู่แล้วแล้วก็อยากเห็นต้นจริงๆมานานแล้วเพราะว่าเคยดูคลิปที่เกี่ยวกับต้นกาแฟมาก่อนแล้วประมาณนี้แล้วก็เอออินแล้วก็มีการขึ้นเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเคยขึ้นมาแล้วแต่ก็แอบเหนื่อยเพราะว่าไม่ไม่ได้ขึ้นมาแล้ว
ทำหมอนใบชา ไม่เคยเย็บผ้าเลย แต่ว่า พอได้มาเย็บก็รู้สึกว่าแม่งยาก มันมันก่อนมันจะเอามันเข้ารูเข็มได้ยากแต่พอเย็บแล้วพอพอเขาไกด์ให้ก็ทำได้แล้วก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจที่ออกมาเป็นเป็นรูปหมานิดนึงอาจจะเหมือน
หมานินมาก่อน
อาจจะเหมือนไดโนเสาร์หน่อยแต่ว่าก็โอเคโดยรวมวันนี้ก็โอเคนะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็ได้รู้พวกเรื่องชาเรื่องกาแฟที่ชาวบ้านที่นี่เขาทำ
ค่ะก็เพื่อนๆอาจจะพูดในมุมที่ดีไปแล้วส่วนตัวอาจจะขอพูดในมุมที่รู้สึกแย่บ้างสำหรับวันนี้ ก็คือหนึ่งเลยคือตื่นเช้าแล้วเพลียมาก เพราะว่าเราเดินทางด้วยความสมบุกสมบันมาเออแล้วแต่ว่าบรรยากาศโอเคบรรยากาศมันก็ฮิวใจเรา แต่พอได้ไปเดินขึ้นเขาก็รู้สึกว่าโหยโคตรแบบจะเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยมากมันเหนื่อยแบบเพราะเราไม่ได้วอร์มร่างกายมาด้วยอ่าแล้วพอมันเดินขึ้นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหนื่อยอีกความรู้สึกแย่หนึ่งคือเหมือนพอมันเป็นกิจกรรมเนี้ยเหมือนเราทุกคนเหนื่อยกันมากๆแล้วมันก็จะมีบางช่วงที่เราออกกันเลยเนี่ยมันก็จะมีสองคนสามคนที่ energy สูงมันก็จะมีสองสามคนที่แบบเหนื่อยใช่ไหมบางทีเราก็เหนื่อยบางทีเพื่อนก็เหนื่อยสลับกันไปสลับกันมาจนบางทีเหมือน mood มันสวิงมันมีทั้งแบบสนุกมากเหนื่อยมากก็ถือเป็นประสบการณ์ดีๆที่ได้อยู่กับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วชีวิตเราไม่จำเป็นที่จะต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้เราสามารถใช้ชีวิต slow life ได้กัน
ต้องรอติดตามชมนะจ๊ะ
บ๊ายบาย next อี พี
ติ๊กเลยค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นลูกที่พ่อไปเก็บมาจากสวนเลยใช่ไหม
เก็บจากสวนมา เก็บจากสวนมาอันนี้มันเป็นของสดอยู่ แต่ต้องเอาไปไปตากแดดหรือไปอบครับ จะให้มันกรอบนะแล้วกินแบบนี้มัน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 ไม่ค่อยกรอบ
เดี๋ยวแม่หนูขอดูถังหมักเพิ่มได้ไหมจ๊ะไอตัวที่นึ่งใบเมี่ยง
ที่นึ่งเมี่ยงนั่น
ได้จ้ะ
ปลอมนะ
เป็นกำนะ
ค่ะ อยากได้แบบอยากหนูหนูอยากเห็นแบบเป็นกำเพราะว่าหนูเห็นแต่พวกใบสดๆกัน เวลาหมักนี่หมักด้วยอะไรบ้างเหรอคะ
ใส่น้ำน้ำสดๆเนี่ยน้ำของเขาเนี่ย
อ๋ออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
เออใส่ใส่สักอย่างเลยสารยังใส่สักอย่างเลยอย่างเนี่ยเป็นกำแบบนี้ เออนี่เนาะ สด
อันนี้คือนึ่งซุกแล้วแม่จะมามักไว้ที่นี่ อันนี้ยายเปิดเอาไว้อม
อ๋ออมเปล่าๆเลยเหรอ
อมเปล่าๆแบบใส่เกียร์อย่างนิดหน่อย
มีให้หนูชิมไหมคะ
อ๋ออยากชิม
อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่ะ
นี่เตียหยิบให้หนูไหมหนูก็มือสกปรก
เตะเหรอ
ต้องหมักกี่คืนเหรอคะ
เออต้องมักเป็นเดือนก็ได้
เป็นเดือนเดือนเลยเดือนสองเดือนมันจะเปรี้ยว
อันนี้มันยังจะมีรสชาติอยู่อ่า
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
แต่ว่ามักมันมันจะมีรสส้ม
แล้วก็เป็นกลิ่นชาเปรี้ยวๆฝาดๆ
อันนี้เป็นมอนนึ่งก็คือสามารถใส่ใบเมี่ยงเข้าไปในนี้
เอาใบเมี่ยงเขาใส่ไหนแล้วก็เพียน้ำเดียวตกเอาขึ้นตั้งตัวปุ่นตั้งหนึ่งชั่วโมงก่อนนะเอาชั่วโมงหนึ่งคือมันมันซุกมันลมแล้วก็เขาก็เอาลงมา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 เป็นกำแบบนี้
คิดหอดบ้างหมดแล้ว ไปค่ะเบบีกลับบ้านเรากันครับ เย้
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบวัน การเดินทางอาจสิ้นสุด แต่เรื่องราวยังไม่จบตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปค่ะ